เฮ้ยเราเอาโอดินทั้งหมดเลยปะ
เออเอาโอดิน
พอเปล่าพอเปล่าพอกันเปล่า
โอดิน
อโอดิน จะฟวานี มันจะโอดินกันด้วยวะ
แม่งมันไม่เล่นเหรอ
มันเล่นมันเล่นมันเล่น
ไม่เออมันโอดินแล้วโอดินแล้วเหลือโจนาธานโจนาธานไม่นับโจนาธานไม่นับ
ไอ้โจนาธานไม่ไม่เกี่ยว เนี่ยปืนเกียนแม่งอยู่
โอ้
อยู่กันห้าคนใน
ยโอ
อยู่กัน้ห้าคนในทีมแม่งเจอโอดินห้าคนนี่แบบหัวร้อนอ่ะ
มา
มาแล้ว
เกียว
One enemy remaining.
เจอโอดินห้าคน
โจนาธานไม่นับโจนาธานไม่นับ
ปาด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 
เฮ้ยกระสุนหมดกระสุนหมด What the fuck เฮ้ยเราต้องเราต้องโอดินเราต้องโอ
My power does not.
เฮ้ยโอ้ย
ดิน เออโอดินห้าแล้วเว้ยหน่อยสู้ หน่อยสู้
เดี๋ยวต้องไปทางนี้แน่นี่ทางนี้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 มาทางนี้มาทางนี้
ไป let's go let's go
ทางนี้
man let's go
เลน่า comeback ว่ะ
โอ้โหเอ้ยอ้าว
บอก เลน่า comeback
อ้าว
เฮ้ยอย่าไปกลัวเราโอดินห้าคนนะเราเทพโอดินนี่
โลแกน comeback ว่ะ เออเรากลัวอะไรเราโอดินห้าคน
เออมันโอเปอเรเตอร์ตัวเดียวเรามันก็หงอยแล้วโอดินลั่นกระสุนไว
เออ
แถม damage ยังแรงอีก
เออ
ฟันอะไรไม่ต้องแล้วบุกอย่างเดียว
Let's go
ไป
อ้าวใครแตกไปแล้ว ใครแตกไปแล้ว
เป็นเพื่อนเราอะไปแล้ว เหี้ยอะไรวะเนี่ย
What the fuck
เอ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  เดี๋ยว reload ก่อน
เราเดินดังๆนี่แหละเราเดินดังๆให้เขารู้ไปเลย
คุณ
เราเดินดังๆให้เขารู้ไปเลยไม่
คุณ
Spike planted.
ต้องกลัวอะไรแล้วไป
ไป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 
ไป
ไป โอ้
บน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 ไปเลยไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเราปาปาแตกให้
โอ้
เฮ้ย
One enemy remaining.
เตรียมกู้เดี๋ยวเราอ้อมหลังมันให้
เอาไอ้เหี้ยกระสุนหมดไอ้เปรต
กูแล้วกูแล้ว
เออกู้เลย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 
ชนะชนะชนะ
นั่นแหละสวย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 
สวยงามครับผม
Defenders win. We move forward.